ไขปมปริศนาก่อนหน้านี้มีคลิปวินาทีชวนขนหัวลุกจำได้ใช่ไหมคะมีลุงคนนึงกระเดินดุมดุมดุมลุกหัวขาดแบบนี้จำได้ไหม
โอ้ย จำได้
จำได้
ล่าสุดมีคำตอบแล้วนะคะ
อืม
แกชะตาขาดหรือเปล่าไม่ใช่ คลิปนี้นะคะถูกถ่ายโดยคุณสุรสิทธิ์จันงามอายุ32 ปีเป็นพ่อค้าซูชิค่ะถ่ายคลิปนี้แล้วก็โพสต์ใน TikTok เขาบอกว่าที่เขาถ่ายเนี่ยตอนนั้นน่ะเขานั่งอยู่ที่ร้านขายของชำใกล้ๆกับจุดที่ลุงแกเดินแกมักจะเดินริมถนนตรงนี้คือตำบลตะคร้ำเอนอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเดินเป็นประจำค่ะแต่ช่วงนั้นเขากลับจากทำบุญในวันพระใหญ่สัปดาห์ก่อนก็นั่งพักที่ร้านขายไส้อั่วของพี่ชายมองไปเฮ้ยทำไมแปลกลุงคนนั้นไม่มีหัวหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วโพสต์ลง
อืม
TikTok ไปสืบสาวราวเรื่องคุณสุรสิทธิ์ได้รับคำตอบอ๋อนี่คือคุณลุงฉกาจค่ะแกเป็นผู้พิการเคยประสบอุบัติเหตุถูกรถชน
ครับ
แล้วมีอาการเส้นยึดอ่ะคุณนึกสภาพอาการเส้นยึดแล้วก็คอเอียงแกเลยเดินไปมาแบบนี้แล้วคอแกก็ตก